จิ้งหรีดไข่มันๆพี่น้อง อร่อยครับ รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆนะครับ ตะไคร้หอมๆพี่น้องโอ้อร่อย กินกับผักกระโดนยอดกระโดนครับอร่อย สวัสดีครับพบกับพี่คมพาชิมคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มาพี่น้องวันนี้พี่คมได้เมนูนี้ครับ เมี่ยงมดแดงนะครับพี่น้องเนาะ เมี่ยงมดแดงใส่ตะไคร้นะครับใส่พริกทอดมาครับเดี๋ยวมากินด้วยกันพี่น้องครับจะมีนะครับ จิ้งหรีดทอดนะครับพี่น้อง ผักกับผักแก้มก็จะมีนะครับนี่จะเป็น ยอดกระโดนนะครับพี่น้องเคยกินกันไหมครับเนี่ยยอดกระโดนครับ ครับมี ผักกระถิน มามาพี่น้องเรามากินด้วยกันครับ เมี่ยงมดแดงพี่น้องเคยกินกันไหมครับเนาะ ลองนะพี่น้องแซ่บๆครับเมี่ยงมดแดงใส่ตะไคร้ อืม กินกับผักกระโดนในเข่ากันนะพี่น้อง อืม มันมัน ยอดกระโดนนี่จะออกฝาดฝาดนิดหนึ่งพี่น้องแต่อร่อยครับ อืม อร่อยพี่น้อง เสียงเพลงก็ดังดังพี่น้อง หาที่ถ่ายคลิปยากครับ สงกรานต์ครับก็เล่นสงกรานต์นะเปิดเพลงกันดัง อืม แซ่บพี่น้อง อืม มันครับ จิ้งหรีดมันมันพี่น้อง อืม อร่อยครับ อร่อย อืม อร่อย จิ้งหรีดไข่มันมันพี่น้อง อร่อยครับ รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆนะครับตะไคร้หอมๆพี่น้องโอ้อร่อย กินกับผักกระโดนยอดกระโดนครับอร่อย จิ้งหรีด มันๆนะครับ อืม